สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกับ Bump Up IT ครับรายการ IT ดีๆที่จะมาพบกับคุณผู้ชมแบบนี้ทุกๆอาทิตย์อีกเช่นเคยครับวันนี้อยู่กับผมนะครับกับรีวิวโทรศัพท์มือถือที่น่าสนใจสำหรับสัปดาห์นี้นะครับเพิ่งเปิดตัวไปในเมืองไทยเรียบร้อยเลยนะครับกับ Motorola ตระกูลที่เป็น Z นั่นเองนะ Z หรือว่า Z เนี่ยนะครับกับวันนี้ที่มือถือที่ผมได้มารีวิวนะน่าสนใจมากๆทีเดียวครับก็คือตัว Moto Z Play ตัวนี้ครับคุณผู้ชมครับคลิปที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยนะครับถ่ายจาก Moto Z Play ครับกล้องหน้าของเขาเนี่ยนะครับ5ล้านพิกเซลนะครับถือว่าน่าสนใจมากๆทีเดียวนะครับนี่คือโฟกัสต่างๆของกล้องตัวนี้ถือว่าทำได้ดีมากนะแล้วผมก็รู้สึกว่าชื่นชอบมากๆทีเดียวครับตัวนี้เปิดตัวมาในราคา 15,990 บาท พร้อมกับมีอ c เซสซอรี่แบบโอ้โหเยอะแยะมากมายที่เรียกว่า Moto Mods นั่นเองครับมีเยอะแยะเลยไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่สำรองนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวโปรเจคเตอร์กล้องถ่ายรูปหรือว่าลำโพง JBL ครับน่าสนใจมากๆจริงๆแต่วันนี้เนี่ยได้มารีวิวเฉพาะตัวที่เป็น Moto Z นะครับอย่างตัวที่เป็น Moto Mod เนี่ยยังไม่ได้มาเดี๋ยวเราไปดูรีวิวกันเลยกับตัว Moto Z Play นั่นเองครับ
Moto Z Play ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับหน้าจออยู่ที่ 5.5 นิ้วเป็นแบบ Full HD นะครับตัวนี้เป็น Super AMOLED นะครับสีสันของหน้าจอเนี่ยแจ่มจริงๆครับความละเอียดของหน้าจออยู่ที่ 403 ppi นะครับสัดส่วนของหน้าจออยู่ที่ 69% เมื่อเทียบกับบอดี้ของตัวเครื่องนะจ๊ะ ด้านหลังของตัวเครื่องเป็นกระจกนะครับตัวนี้รองรับ pin นะครับ 16 pin ด้านล่างตัวนี้ไว้สำหรับเชื่อมต่อพวก Moto Mod ต่างๆนั่นเองครับด้านข้างของตัวเครื่องมีปุ่มปรับระดับเสียงปุ่มเปิดปิดเครื่องตัวนี้รองรับ Micro USB 3.0 นะครับแล้วก็ช่องเสียบ Small Talk อยู่ด้านล่างครับผม ด้านบนนะครับตรงนี้รองรับ Nano SIM 2 SIM ด้วยกันแล้วก็สามารถใส่ Micro SD card ได้สูงสุดถึง2 TB ครับ ฝาหลังตัวนี้เขาให้มาเป็นเขาเรียกว่า Moto Shell เนี่ยนะครับเป็นลายไม้และสามารถที่จะเปลี่ยนได้ก็ต้องหาซื้อกันนะครับ ตัว Moto Z Play ตัวนี้นะครับรอบๆตัวเนี่ยมีไมโครโฟนถึง 3 ตัวด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราบันทึกเสียงอะไรต่างๆหรือว่าอัดคลิปต่างๆเนี่ยจะได้คุณภาพเสียงที่ดีพอสมควรนะจริงๆผมเจอแบบนี้มาตั้งแต่ตัวที่ผมใช้คือ Nexus 6 แล้วนะครับนี่การทดสอบตัวสแกนลายนิ้วมือครับทำได้เร็วทีเดียวนะครับแล้วก็นอกจากนั้นปุ่มสแกนลายนิ้วมือยังเป็นปุ่มพักหน้าจอได้ด้วยนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับ Moto Peel ครับที่เขาเอาคุณสมบัติต่างๆเนี่ยคือใกล้เคียงกับตัวที่เป็น Pure Android เลยนะครับแล้วก็ถูกครอบอยู่บนตัว Android เวอร์ชัน 6.0.1 นะครับซึ่งตัวนี้ได้ไปต่อตัวที่เป็น Nougat อย่างแน่นอนนะครับ หน้าตาก็จะคุ้นเคยนะครับสำหรับคนที่เคยใช้ Moto หรือว่าคนที่เคยใช้พวก Nexus ต่างๆนะครับ ตัวนี้หน่วยความจำในตัวเครื่องหรือว่าตัว ROM เนี่ยนะครับให้มาอยู่ที่ 32 GB นะครับผมเองวันนี้ก็ลงเกมไปถึง 3 เกม แล้วก็โปรแกรมต่างๆเนี่ยไปอย่างครบครันทีเดียวครับ ซึ่งตัวระบบของเขาเนี่ยนะครับก็จะใช้ setup อยู่ประมาณสัก 8.15 นะครับ 8.15 GB ก็คือ Android ปกตินะครับ ที่เหลือก็จะเป็นพื้นที่สำหรับใช้สอยของเราก็เต็มที่เลยฮะ ถ้ายังไม่พอก็ใส่ตัว micro SD card ไปได้สูงสุดถึง2 TB ทีเดียวนะครับ ถือว่าสูงมากๆทีเดียวครับ ไปดูประสิทธิภาพบน Antutu Benchmark กันดีกว่าครับ ตัวนี้ได้คะแนนออกมาอยู่ที่ 63,023 นะครับ ถือว่าทำมาคะแนนปานกลางสูงเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ตัวนี้หน้าจอเนี่ยเป็น Super AMOLED นะครับ เพราะฉะนั้นสีสันเนี่ยสู้แสงแดดอย่างได้อย่างแน่นอนครับ ตัว Multi Touch Test ตัวนี้ก็ให้มานะครับทั้งหมด 10 จุดเลยทีเดียวนะครับ ก็สามารถที่เอาไว้ใช้พวกเล่นเกมอะไรต่างๆเนี่ยทำได้ดีครับ มาดูสเปคละเอียดละเอียดผ่านทาง CPU-Z กันนะครับ ตัวนี้เป็น Snapdragon 625 นะครับ ความเร็วสูงสุด 2.02 GB นะครับ ตัวนี้เป็น Adreno 506 ครับ แน่นอนครับตัวนี้ 625 ประหยัดพลังงานสุดๆนะฮะ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ เขายังให้แบตมาถึง 3,510 มิลลิแอมป์นะครับ ยิ่งประหยัดพลังงานไปเป็นการใหญ่เลยนะฮะ แล้วก็ Z Play ตัวนี้เนี่ยชูจุดเด่นในเรื่องของการประหยัดพลังงาน ผมเองทดสอบ 1 วันเต็มๆ ยังมีแบตเตอรี่เหลือเฟือ 1 วันไม่ค่อยใช้ ข้ามไปใช้งานวันที่ 2 ตอนเย็นมันยังไม่ค่อยหมดเลยครับคุณผู้ชมครับ ถือว่าเต็มที่จริงๆนะฮะ เซ็นเซอร์ต่างๆก็ให้มาอย่างครบครันนะครับ อุณหภูมิในตัวเครื่องเนี่ยไม่ร้อนเลยนะฮะ อุณหภูมิสูงสุดผมว่าประมาณไม่เกิน 42 องศาเซลเซียสนะ ไม่ร้อนเลย ถือว่าทำได้ดีจริงๆครับ มาดูกันที่การทำงานบน Facebook กันบ้างนะครับ แน่นอนว่าตัวนี้ไหลลื่นอย่างแน่นอนนะครับ ผมพูดได้เลยว่ามือถือตัวนี้เนี่ยนะครับ Z Play เนี่ยหรือตระกูล Z ที่ออกมาเนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นการกลับมาอย่างสมบูรณ์แบบนะตระกูลที่แล้วเป็นตระกูล X เนี่ยก็กลับมาได้ประมาณหนึ่งแต่ตอนนี้เนี่ยโหถือว่าสมบูรณ์แบบมากๆ มีทั้ง character มีทั้งสไตล์ มีทั้งเอกลักษณ์ มีทั้งนวัตกรรมนะครับในเรื่องของการใช้Moto Mod นะเดี๋ยวเราลองไปฟังระบบเสียงกันนะครับ ซึ่งตัวนี้ลำโพงอยู่ด้านบนนะครับ ตรงหูฟังที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่ด้านบนนั่นเอง มันจะเปล่งเสียงออกมานะ เสียงดังขนาดไหนไปดูครับ ถือว่าระบบเสียงทำได้ดีทีเดียวนะครับ เดี๋ยวมาทดสอบเกมนี้กัน Evil Bar นะครับผม ทำการพลิกหน้าจอ 2 ครั้งแบบนี้นะครับ จะเข้าสู่โหมดของการถ่ายรูปกล้องนั่นเองฮะ ตัวนี้กล้องหลัง 16 ล้านพิกเซล f อยู่ที่ 2.0 นะครับ กล้องหน้า 5 ล้านพิกเซล f อยู่ที่ 2.2 ครับ แล้วก็เป็นเลนส์ในแนวกว้างด้วยนะครับทำได้ออกมาเนี่ยดีทีเดียวนะครับสำหรับกล้องหลังนะครับ ที่ผมก็ลองถ่ายภาพต่างๆครับ เดี๋ยวผมจะมีตัวอย่างภาพให้คุณผู้ชมได้ชมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูโหมดพื้นฐานกันก่อนนะครับ ก็จะมีโหมดในการถ่ายภาพแบบ Professional นะครับ วิดีโอ Slow Motion Panorama นะครับ การถ่ายวิดีโอ ซึ่งตัวนี้รองรับแบบ 4K ด้วยนะครับ ตัวถ่ายแบบ Professional เนี่ยดัน ISO ได้สูงสุดถึง 3,200 นะครับ แล้วก็ในเรื่องของ White Balance ต่างๆนะคุณผู้ชมจะเห็นว่าสีออกเขียวๆนิดนึงต้องปรับ White Balance ไปที่แบบที่ที่มีแสงแดดนะ เพราะผมตอนนี้อยู่กลางแจ้งนะครับ อีกอันหนึ่งโอเค อันนี้นะครับ ก็จะได้สีออกมาที่เป็นธรรมชาตินะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ถนัดจริงๆ ก็ตั้งไว้ออโต้ก็ได้ฮะสีมันก็จะออกมาเข้มนิดนึงครับ นี่อันนี้โอเคเลยเป็นธรรมชาตินะครับ เวลาถ่ายรูปต่างๆนะครับ ก็กดชัตเตอร์ด้านขวานี่นะครับ แล้วแตะไปที่จุดโฟกัสได้นะครับ เพื่อปรับคุณภาพของแสงให้มันเพิ่มขึ้นได้ด้วยนะครับ โอเค ก็ทำได้เร็วทีเดียวครับ นี่คือตัวอย่างภาพที่ผมถ่ายออกมานะครับ เป็นทะเลหัวหินนะครับ สวยงามจริงๆนะครับ กล้องหน้าก็สีสันแจ่มๆแบบนี้นะฮะวันนี้ค่อนข้างที่จะเมฆเยอะนิดนึงนะครับ นี่วันนี้ไปกินอาหารเป็นปลากระพงทอดน้ำปลานะครับ ก็ถ่ายรูปออกมานะครับ บรรยากาศเย็นๆนิดนึงนะฮะ สวยงามจริงครับ ก็คือค่อนข้างอาจจะมีน้อยบ้างนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับการสั่นด้วยนะครับ นี่เป็นวิดีโอ slow motion นะครับ นี่ถ่ายทำออกมาได้ประมาณนี้เลยครับมาถึงบทสรุปของตัว Moto Z Play ตัวนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าคุ้มค่าจริงๆนะฮะวัสดุงานประกอบนะครับ เรื่องของประสิทธิภาพ เรื่องของคุณภาพของภาพ หรือว่าความแรงของตัว Moto Pure เนี่ยนะครับ รวมถึง Accessory ต่างๆ น่าสนใจจริงๆครับ ในราคา 15,900 บาท ผมว่าจัดได้เลยนะ ข้อเสียที่ผมดูอาจจะเป็นรอยนิ้วมือบ้างเวลาที่ผมจับกระจกด้านหลังนะที่เหลือ ไม่มีเลยครับ วางจำหน่ายวันที่ 30 ตุลาคมนี้นะครับ วันนี้ BumpUpIT ลากันไปก่อนครับพบกันใหม่คราวหน้ากับ Bump Up IT นะครับ สวัสดีครับ